หลังกะกราบบ่ได้กะยกใส่หัว กราบ กราบลง เอาตั้งนะโมสามจบพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอาว่าตามเด้อ กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมของลูกหลาน ที่สลังพังพลาด ที่ประมาท ต่อคุณพ่อปุ่น พูนสุข ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง บาปโบราณกรรม บาปเวรกรรม บาปแต่ปีนี้ บาปแต่เดือนนี้ บาปแต่ยามนี้ ขอให้เป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ ให้แก่ลูกแก่หลาน บาปของคุณพ่อปุ่น พูนสุข ที่สลังพังพลาด ที่ประมาท ต่อพี่ต่อน้อง ต่อลูกต่อหลาน ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้เป็นอโหสิกรรม นำเสียซึ่งโทษ ให้แก่ลูกแก่หลานเทอญ สาธุ เอาธูปมาปักไว้ ธูปปักไว้ก่อน